เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
เห็นหรือยังว่าทุกคนเหนื่อยขนาดไหน
โอ้โหคุณบ่นเป็นยายแก่ไปได้ คิดจะทำการใหญ่มันก็ต้องเหนื่อยอย่างเงี้ยแหละ
ถ้าเหนื่อยแล้วมันมีประโยชน์เนี่ยนะ ฉันจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยนะ แต่ดูสิเขาทำเพื่ออะไรเนี่ย
พลอยสายผู้ถูก ดูสภาพแต่ละคนสิ
พวกเราแรงมือหน่อย
เหลืออีกเยอะไหมเนี่ย
อ๋อเหลืออีกไม่เยอะหรอกพี่ เอ้ยพ่อปู อ๋อก็แค่ประมาณ 2-3 หมื่นชิ้นเท่านั้นเองอะ
ฮะ 2-3 หมื่น
ฮะอะไรนะ เสียกวงจ้างหัวละ300ให้ไปช่วยทางนู้นเหรอ
เบาเดี๋ยวพวกมันได้ยิน
ได้ยินแล้ว
พวกเรามีใครจะไปบ้าง เออ
เดี๋ยวพวกนี้จะไปไหน
เฮ้ยหยุด
จะไปไหน
ไปหาผ้ามาเพิ่ม จะได้เสร็จเร็ว
ๆ แล้วไปนึกว่าจะไปหาเสีย
ๆ ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นแหละ
ได้ไงวะเนี่ยฮะไม่ต้องไปไหนเฝ้าพายันไว้ น้อยเนี่ยไอเสียกวงมันเล่นตกกระโชกกับเรา
สกปรก
นั่นแหละ
ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเราต้องไปตามคนของเรากลับคืนมา
โอ้ยพวกเราลงมาแล้วไป
เฮ้ยนี่เดี๋ยว นี่อย่ามีเรื่องกันเลยนะนี่อย่ามีเรื่องกันเลย
ไป
อย่ามันเกินไปแล้ว
แล้วทีนี้ทำยังไง
ไปเย็บผ้าไว้ไปเย็บผ้าไว้
กลับมาทางนี้ก่อนรับตังค์มาแล้วมานี่แล้ว
เสียอย่ามีปัญหาเดี๋ยวสวยไปเย็บผ้าไว้
ไปเย็บผ้ากลับมานี่
สาธุ ไหนบอกให้ทุกคนช่วยเหลือกันไง
ก็ผมไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นี่ครับ
เอาอย่างงี้ถ้าหากว่าใครไปช่วยเย็บผ้านะเดี๋ยวแจกของดีเว้ย
หยุด ถ้าใครไม่หยุดกัดนั่งหลุดจริงๆด้วย แยกย้ายกันไปทำงานเดี๋ยวนี้
เด็ดขาดมากหนู
มาหาใครเหรอคะ
ขอโทษนะครับ คือว่าผมมาจากกินเป็ด World of Record นะครับ
กินเป็ด World of Record ที่บันทึกสถิติโลกเหรอคะ
เดี๋ยว อะไรใครเป็นตัวกินเป็ดใคร
เป็ดเว้ย
เปล่าครับเปล่าครับ ผมได้ข่าวมาว่าที่ซอยเนี้ยจะทำสถิติ ผมเลยมาบันทึกอะครับ
ฮะ รายการทีวีเหรอกินเป็ดรายการทีวีเว้ยมาถ่ายที่เลยเปิด โอ้โหมาถูกแล้วที่นี่แหละนะกำลังจะทำผ้ายันที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยหน้าตีนะไล่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
หยุดไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นหน่อยแน่นี่ โอ้ได้เป็นคนเชิญเข้ามาเองเว้ยคิดจะชุบมือเปิดไม่ไงเดี๋ยวปัดเหนียว
สู้นะเว้ยสู้นะเว้ย
น้องไปที่ร้านพี่หรูกว่าเยอะตอนนี้มีทรงผมตีป่งอลังการตะการตาที่สุดในโลก
อย่าไปเชื่อมันทรงผมขี้หมามากกว่าแล้วอุ้ยไม่ได้เรื่องหรอกต้องนี่ผ้ายันที่ใหญ่ที่สุดรุ่นมาหึมารวยไม่เสร็จเจ็ดชั่วโคตรอันนี้ชัวร์แน่นอนนะดูแล
ฟังทางนี้ก่อนเลยที่ร้านพี่นี่ ผมตีโป่งรุ่นสถานฟ้าสะเทือนพระสุธานี่ทีเด็ดสุดยอด
โอ้ย นี่มาดูผ้ายันเลยมา
ตีโป่ง
ผ้ายัน
ตีโป่ง
ผ้ายัน
ผมโป่ง
หยุด เหนียวเลย
เตรียมจดบันทึกสถิติโรคได้บัตรเดี๋ยวนี้ได้เลย ไอ้เงินออกมาเร็วๆด้วยเว้ย
โอ้ยไหนผมที่ใหญ่ที่สุดในโลกไว้กวาง
อันนี้นะว่าเขาเรียกว่าน่าเกลียดที่สุดในโลกต่างหาก
คุณทำดีแล้วนะครับ แต่ว่ายังดีไม่พอสำหรับ กินเป็ด World of Record
โอ้โห
งั้นแสดงว่าจอร์จรอดแล้ว งั้นพวกเราก็ยึดลายเสียโกได้เลย
เฮ้ยยังยึดไม่ได้ทั้งนั้นพวกมึงต้องเอาชนะกูให้ได้สักก่อน
โอ้โหไม่ยากงั้นจัดให้นะบัตรเดี๋ยวนี้ กระพือแรงๆดีมาก ป้า
ถึงจะทุลักทุเลไปหน่อยแต่ในที่สุดก็ลงเอยด้วยดีนะครับ
มันด้วยดีตรงไหนจนบัดนี้พี่ยังไม่เห็นเลยว่าผ้าผืนนี้มีประโยชน์ตรงไหน
เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มบันทึกสถิติแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ออกทีวีแล้วเหรอ
ต้องพร้อมนะ5 4 3 2
บันทึกได้
โทรศัพท์มา
ฮัลโหล ครับ อะไรนะครับ ผ้าที่ใหญ่กว่าผ้าผืนนี้อีกเหรอครับ ครับ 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 ผมเสียใจด้วยนะครับ สมาคมสัปเหร่อ ได้ทำผ้ามัตตาสังที่ใหญ่ที่สุดในโลกทำลายสถิติผ้ายันผืนนี้แล้วครับ พวกคุณนะทำดีแล้ว แต่
ยังดีไม่พอสำหรับกินเป็ด World of Record
ถูกต้องนะครับ งั้นผมขอไปเก็บสถิติก่อนนะครับ ลาแล้วครับ
ไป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 
ไปกวาดได้เลย โอ้โห
ไหนอยู่ไหนกันนะ ว้า ในที่สุดพวกเองเอาชนะข้าไม่ได้เหมือนกันเว้ย
โอ้ยเหนื่อยแทบตาย ตังก็ไม่ได้ ชื่อเสียงก็ไม่มี กลับเว้ย
เดี๋ยว แล้วจะทำยังไงกับผ้าผืนนี้ เราได้แนวคิดมาจากการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
คราวหน้าเราออกทีวีเนี่ยนะ เอาแป้งทาหน้าเยอะๆ มันมองไม่ค่อยเห็นรู้เปล่าแล้วทำไมแกไม่บอกเขาว่าได้แรงบันดาลใจมาจากผ้ายันใหญ่ที่สุดในโลกอะฮะอีปึ๊ด
นี่ไม่ต้องมาพูดเลยนะ ไปช่วยไอ้จอนเย็บผ้าต่อเลย แล้ว
บ้าอำนาจนี่
เร็ว
มันเย็บเองอะ
นี่ทำผิดไว้นะ
สอยได้หน่อย
ผมดีใจนะครับที่เรื่องมันจบลงได้ด้วยดีครับ
ใช่ แต่ไม่ใช่เพราะฝีมือของนาย
ไม่เป็นไรครับ ผมก็ได้เรียนรู้แล้วว่าคนเราเนี่ยนะครับควรจะร่วมมือร่วมใจกันทำในสิ่งที่มีประโยชน์ ไม่ใช่คอยจะเอาชนะคะคานกันโดยหาประโยชน์ไม่ได้ครับ
ใช่แล้ว เพราะว่าสิ่งดีๆ อาจไม่ใช่สิ่งที่ดูยิ่งใหญ่ แต่เป็นสิ่งที่ทำและเป็นประโยชน์กับเราและโลกใบนี้ต่างหาก สาธุ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ